สวัสดีครับผมวันนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงวิกฤตการณ์โควิด สิบเก้า ที่ทุกคนกำลังเผชิญอยู่ณตอนนี้นะครับ วิกฤตการณ์นี้กระทบกันทั่วโลก ทั้งปัญหาทางด้านสุขภาพสาธารณสุข หรือว่าปัญหาใหญ่ที่สุดที่ได้รับผลกระทบจากโควิด คือปัญหาเศรษฐกิจ ทุกคนหลายๆประเทศรวมถึงประเทศไทย คือตกงานจากการที่บริษัทเลิกจ้างเนื่องจากผลกระทบทางเศรษฐกิจ ทุกคนต่างเอาตัวรอด บางคนลำบากยากแค้นถึงขั้นไม่เหลืออะไรเลยจากวิกฤตการณ์ในครั้งนี้ วิกฤตการณ์โควิดนั้นเป็นสิ่งที่เลวร้ายวิกฤตการณ์หนึ่งของโลกที่มนุษย์กำลังเผชิญอยู่ณตอนนี้ ถามว่าภายในวิกฤตนั้นย่อมมีโอกาสซ่อนอยู่ อยู่ที่ว่าเราจะมองเห็นหรือไม่ โอกาสนั้นคืออะไร โอกาสนั้นก็คือ การที่เราได้เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ จากวิกฤต เช่น บางคนกลับถิ่นฐานไปตั้งหลัก ไปประกอบอาชีพอิสระ ธุรกิจส่วนตัวค้าขายหรือเกษตรกร เป็นการสร้างพื้นฐานหรือสร้างความมั่นคง จากที่ทุกคนนั้นสามารถเริ่มต้นได้ บางคนตกงานจากงานประจำ บริษัทเลิกจ้าง มีปัญหาทางด้านการเงิน ค่าใช้จ่าย ประคองต่อไปไม่ไหว จนต้องกลับต่างจังหวัด กลับบ้านนอก กลับมาอยู่กับครอบครัว แต่ทุกคนก็สามารถเริ่มต้นสร้างสิ่งใหม่ๆขึ้นมาจากวิกฤตได้ ทุกคนควรจะมองวิกฤตในครั้งนี้นั้นเป็นบทเรียนที่ทำให้เรานั้นไม่ประมาทกับชีวิต เพราะในโลกใบนี้ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา โดยเฉพาะเวลาที่เราไม่ได้เตรียมตัว หรือรอให้เราพร้อม วิกฤตจะไม่มีทางบอกครับว่า รอให้คุณพร้อมแล้วถึงจะมา วิกฤตนั้นสามารถเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ ปัญหาหรือโอกาสที่อยู่ในวิกฤตนี้คือ การที่คุณเปลี่ยนแปลงตัวเอง ทำใจยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้น สิ่งที่เคยผิดพลาดไปแล้วขอให้คุณปล่อยวางครับ เช่น คุณเจอวิกฤตการณ์โควิดทำให้คุณ มีรายได้น้อยลง คุณตกงาน คุณไม่มีงานทำ คุณเจอปัญหาทางด้านเศรษฐกิจในครอบครัว รายได้ไม่พอใช้จ่าย บ้าง แต่ขอให้คุณนั้นตั้งสติ และฝึกฝนตัวเองให้รู้จักเปลี่ยนแปลงรับมือกับวิกฤต วิกฤตนั้นสร้างโอกาสใหม่ๆเสมออยู่ที่คุณนั้นจะมองหามันหรือไม่ หรือคุณจะเลือกที่จะใช้ชีวิตไปวันๆ ไม่ได้สนใจทำอะไรเพิ่มเติมเลย ขอให้คุณไขว่คว้าโอกาสจากวิกฤตโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้ และดำเนินชีวิตต่อไปอย่างมั่นคงและแข็งแกร่ง ขอบคุณครับ